เริ่มแล้วนะครับสำหรับโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีที่ เก้า เรียลิตี้ธรรมะดูสนุกรายการแรกของเมืองไทย ที่ได้ทำการแถลงข่าวเปิดตัวว่าที่สามเณรทั้ง สิบสอง คนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา โดยโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีที่ เก้า นั้น ได้ทำการคัดเลือกเยาวชน จากผู้สมัครกว่า ห้าพันแปดร้อย คนทั่วประเทศ จนได้ว่าที่สามเณรเพื่อเข้าร่วมบรรพชาจำนวน สิบสอง คน ร่วมเรียนรู้ปฏิบัติธรรมเป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนณดินแดนมรดกธรรมมรดกโลก วัดมเหยง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยตลอด สี่ สัปดาห์แห่งการเรียนรู้ เหล่าสามเณรน้อยจะได้เรียนรู้ธรรมะตามแนวคิด ความรักจักรวาล รักเรียนเพียรให้ ในโอกาสนี้บริษัท ซี พี เมจิ จำกัด ผู้สนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม ได้นำผลิตภัณฑ์นมเมจิ ร่วมรับรองแขกผู้มีเกียรติในงานแถลงข่าว ทั้งนี้คุณชาลินีภูลลาภมงคลผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายองค์กรสัมพันธ์และความยั่งยืน ได้กล่าวถึงความประทับใจในการสนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมในครั้งนี้
ในฐานะที่เป็นผู้ร่วมสนับสนุนโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมมาตั้งแต่ปีที่หนึ่งนะคะ เห็นการเจริญเติบโต เห็นความเปลี่ยนแปลง เห็นพัฒนาการของโครงการมาโดยตลอดนะคะ วันนี้ถึงปีที่เก้าแล้ว ก็ยังคงอยู่ในความรู้สึกเดียวกันก็คือรู้สึกยินดี แล้วก็เป็นเกียรติ แล้วก็ภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมนะคะ เชื่อว่าโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมอะค่ะ จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้การเข้าถึงและเข้าใจพุทธศาสนาจริงๆไม่ใช่แค่กับเด็กๆ แต่ก็รวมถึงผู้ปกครองแล้วก็ผู้ชมทางบ้านด้วยเนี่ยได้ปลูกฝังแล้วก็ได้เข้าถึงพระธรรมไปพร้อมๆกัน ส่วนหนึ่งของ ซี พี เมจิ เองเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องของโภชนาการ เมื่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก็จะทำให้มีกำลังในการที่จะออกไปทำสิ่งที่ดีๆให้กับประเทศชาติได้ค่ะ
ร่วมติดตามรับชมและให้กำลังใจว่าที่สามเณรน้อยทั้ง สิบสอง คน ได้ตลอด หนึ่ง เดือนเต็ม ตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายน ถึง เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางช่อง True Visions เอช ดี หนึ่งหนึ่งเก้า หรือช่อง สามสามสาม และแอป TrueID นะครับ